เบิ้ลเลยล่ะข้อย กินก้อยซอยค่ะ ก้อยซอยเป็นตอนๆ แม่พี่น้อง ทั้งตับทั้งเนื้อ บ่ใส่เลือดเด้อค่ะ แซ่บ เคยกินบ่ ตับแม่ มาหวานแท้ ก้อยซอยแซ่บค่ะ มึงอะ แก้คาวกับผักสดแล้วก็กระเทียมโทนค่ะ ปกติเขาจะกินกับกระเทียมสดนะคะพี่น้องค่ะ แต่อิหล่าพากินแนะนำนะคะ ลองกินก้อยซอยจุ๊กับกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งดูนะคะ แซ่บ เพิ่มความน้ำลายแตกเข้าไปอีกค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะ สำหรับคนที่ชอบกินนะคะ ต้นหอม กุยคำใหญ่ น้ำลายข้อยแตก กินเดิกค่ะพี่น้อง เที่ยงคืนตี 1 ประจำค่ะ มีพี่น้องหลายคนนะคะ ถามว่ากระเทียมโทนที่กินเนี่ย มันเป็นรสชาติจั่งใด กรอบ หวานน้อยนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ไม่เผ็ด ไม่ฉุน บ่เฟื่อนนะพี่น้องค่ะ รสชาติแตกต่างจากกระเทียมสดนะคะ กระเทียมสดของเขามันจะฉุนแฮงเนาะ แล้วก็มันจะเผ็ดนะ ขึ้นฮูดังซี้นะพี่น้อง แต่ว่ากระเทียมโทนดองน้ำผึ้งเดือน 5 เนี่ย มันปรับเพื่อให้มันกินง่ายขึ้นนะคะ อร่อยด้วย กินกับอะไรก็อร่อย แซ่บพร้อมแถมมีประโยชน์ด้วยนะคะ กินเพื่อสุขภาพกะห้าหกหัว ก้อยบักหลายค่ะ หั่นข้อยนี่ก้อยแช่ใส่ขี้เพี้ยต้มก่อนนี่พี่น้อง ขี้เพี้ยปรุงรสก่อน ใส่ดีพร้อม เนื้อมันจะเด้งกรุบๆ คนที่เพิ่นมักกินลาบกินก้อยอะ เขาจะมีวิธีในการเฮ็ด ในสิ่งที่เจ้าของมักนะพี่น้อง กรอบแฮง ขออนุญาตนะคะ มีแฮงยาวๆ แซ่บ เว้ย หาโหระพา อยู่ต้นหน้าเจ้าของก็ยังบ่เห็นอยู่ แซ่บแซ่บพี่น้องคะ แนวมื้อนี้อยู่ที่คนมัก บ่มักบ่กินกะเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องมาคอมเมนต์ด่าข่อย บ่สะทกสะท้านข่อยดอก มีแต่ข่อยน่ะสิด่าเจ้าคืน <laughs> บ่ได้เชิญชวนให้กินเด้พี่น้อง มันแล้วแต่ผู้มัก ผู้ใดมักกิน กินเป็นก็กินเมนูนี้ ตับ อีแม่เพิ่นซอยไว้ให้ค่ะ ซอยแล้วก็มาก้อยเอา เผ็ดค่ะ ก้อยเผ็ดดิเนี่ย ต้องรสจัด เอา ทั้งเนื้อทั้งตับ สะระแหน่ เออ เผ็ด ขออนุญาตด้วยค่ะ ถึงอีหลีพี่น้อง ถึงในรสชาตินะ <laughs> สิบอกจั่งใดดี เอาเป็นว่า คนที่เพิ่นกินเป็นน่ะ เพิ่นสิเข้าใจอีหล่าเว้าดอกพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เอา ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ กระเทียมโทนที่กินกับก้อยแซ่ก้อยต่อนนี่สินะพี่น้องค่ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งเดือน 5 นะคะพี่น้องค่ะ ของอีหล่านี่เป็นรอบหวานน้อยนะคะพี่น้องค่ะ กระปุกละ 150 บาทนะคะพี่น้องค่ะ กรอบหวานน้อยไม่เผ็ดไม่ฉุนนะ บ่เฟื่อนพี่น้องค่ะ กินง่ายกินกับอะไรก็อร่อย โดยเฉพาะพวกของดิบนะคะพี่น้อง ของมันของทอด พวกตุ๋นจั่งซี้ หมูกรอบจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ หรือกินกับพวกส้มตำนะคะ ตำทะเลจั่งซี้ อุ้ย เข้ากันพี่น้องค่ะ กระปุกละ 150 บาท กระปุกบักใหญ่พี่น้องค่ะ เม็ดกรอบหวานน้อยอร่อยมากนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคลิปนี้อีหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า